สวัสดีครับ วันนี้พามาแวะเที่ยวแวะชมวัดหลุมดินนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ อยู่ในอำเภอเมือง ก็เป็นวัดอารามหลวงด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเลี้ยวเข้ามาแล้ว เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภายในวัดกันครับ นี่ครับ พอลงจากตัวรถมาจอดที่บริเวณลานจอดรถของวัดก็ สังเกตแลเห็นเลยครับ มีอุโบสถวิหารน่าจะเป็นหลังเก่าที่ถูกบูรณะนะครับ ที่สังเกตเห็นได้ง่ายคือมีองค์พระศิวลีอยู่ด้านหน้านะครับ ก็ซุ้มทางเข้าก็เป็นสีทองนะครับ เขาเขียนไว้ว่าวัดตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ตรงแถวๆใกล้จั่วด้านบนนะฮะ ก็ ไม่รู้นับถึงปีไหนเหมือนกันประมาณหนึ่งร้อยเก้าปีแล้วครับ นะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินชมนิดนึง ก็บรรยากาศเงียบๆนะครับ มีแง้มประตูไว้ครึ่งหนึ่ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ วัดพระอารามหลวงด้วยอย่างที่ได้บอกไป ก็ นี่ครับ เจดีย์ ตัวอุโบสถปิดประตูไว้นะครับ ไม่เป็นไรครับ เราชมบริเวณโดยรอบก็ได้ นี่ก็เป็นองค์เจดีย์เหมือนกันนะครับไม่ใช่เป็นองค์เจดีย์จำลองนะครับ สมดุลพอดีอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอย่างละองค์นะครับ ก็โดยบรรยากาศก็เงียบๆนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ และเข้าใจว่าทาง ลูกพระลูกเณรหรือว่าพระผู้ใหญ่ก็น่าจะไปทำกิจหลักนะครับ ที่แถวต่างอำเภอหรือต่างจังหวัด นะครับแลดูแล้ววัดก็ เหมือนแทบจะไม่มีคนเลยนะฮะ อันนี้ผมเดิน ตรงทะลุเข้ามาบริเวณด้านหลัง ก็จะมีเหมือนคล้ายๆเป็น องค์เจดีย์อีกองค์หนึ่งนะครับ หรือว่าสถูปไม่แน่ใจ นะครับ ให้บูชาอยู่บริเวณด้านหลังตรงนี้ด้วย บริเวณวัดกว้างขวางนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่นะครับ เดี๋ยวหาเดี๋ยวเช็คให้ครับ แต่น่าจะมีอย่างน้อย สี่ห้าสิบ ไร่นะครับ แล้วก็พื้นที่วัดนี่ก็ติดบริเวณน้ำแม่กลองด้วย ครับ นี่ก็มีองค์ องค์พระนะครับ พระพุทธให้กราบบูชาด้วย สังเกตมีจิตรกรรมฝาผนังด้วยนะฮะ สวยงามเลยทีเดียว บรรยากาศวัดก็ร่มรื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นกุฏิ พระ หรือว่าเณรนะครับ ที่เขาสร้างไว้ให้บริเวณ ด้านหน้าติดติดกับ องค์อุโบสถเมื่อสักครู่นะฮะ นี่ก็เป็นเจดีย์ที่อยู่บริเวณภายนอกนะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ มาพักผ่อนมานั่งชิลมานั่งแวะพักแวะอ่านหนังสือได้นะครับ วัดก็เป็นบริเวณสถานที่สาธารณะอยู่แล้วนะฮะ ต้นไม้นะครับ น้อยใหญ่เยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ แนวสูงๆนะครับ ต้นมะขามสูงๆ ต้น โอ้ต้นหูกวาง ต้นยาง ต้นอีกหลายๆต้นเลยนะฮะ สูงเป็นอย่างน้อย ยี่สิบสิบ เมตรขึ้นไปฮะ ก็ให้ร่มเงาได้ดีเลยครับ นู่น นะครับบริเวณด้านนู้นก็เป็นบริเวณ น้ำแม่กลองนะครับเดี๋ยวผมพาไปเดินชมนะครับ เดินทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีตึก หลังคาสีออกแดงๆนะครับอันนี้น่าจะซีดจางไปตามกาลเวลาแล้วก็สภาพภูมิอากาศของประเทศไทยด้วย นะครับก็เป็นตึก เขาเขียนว่าอาคารพระราช ไม่ทันอ่านนะครับขอโทษที ก็มี กรงกันนกนะครับโดยรอบเลยนะครับน่าจะเป็นตึกที่ ไม่ได้ใช้งานแหละ แต่ว่าอยู่ในบริเวณวัดนะครับก็ยังมีการดูแลต้นไม้ใบไม้บริเวณด้านหน้าและด้านในโดยรอบอยู่นะครับยังสวยงามอยู่ นะครับวัดเขาเน้นบริเวณที่กว้างขวางนะครับแล้วก็มีถนนตัดผ่าน ด้านในตัววัดด้วยนะครับทะลุออกไปอยู่ถนนนอกได้ นี่ก็มีอุโบสถวิหารอีกหลังหนึ่งแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนเป็นโรงทานมากกว่านะครับบริเวณตรงนี้ นะครับเดี๋ยวลองเดินไปชะโงกกันนิดนึงนะครับ เดินเดินท่อมๆมานี่ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ นี่เดี๋ยวซูมอินเข้าไปให้ดูนะฮะ อ๋อวิ่งหนีไปแล้ว น้องลิงนะครับนู่นๆครับไกลๆตรงนู้นนะฮะ มีสองตัวเลย โอ้ยแอบปีนเข้ามาด้านในตัววัดด้วย นี่ก็คล้ายๆกับบรรยากาศของวัดขนอนหนังใหญ่นะครับมีเจ้าน้องลิงทั้งหลายอาศัยอยู่ด้วย แต่ที่วัดนี้น่าจะไม่เยอะนะครับมันชอบอาศัยอยู่แถวต้นยางนานะครับมันชอบปีนป่ายเล่น ตามสัญชาตญาณนี่นี่ผมซูมกล้องไม่ได้นะครับเนี่ยแต่ก็ยังเห็นอยู่นะ อาคารนี้เป็นอาคารเก็บของครับไม่ใช่โรงทานหรือว่าอาคารที่ทำพิธีอะไรนะฮะ ตรงที่ผมบอกไว้เมื่อครู่นี้นะครับก็มีเก็บเศษสังกะสีเศษโต๊ะเก้าอี้อะไรต่างๆอยู่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูบริเวณริมน้ำกันต่อนะครับ โอ้วัดมีบริเวณพื้นที่เยอะจริงๆอ่ะ อันนี้เดินมาพักหนึ่งแล้วฮะ ยังไม่ถึงริมน้ำดีนะฮะ ริมน้ำต้องเดินไปอีกสัก เกือบร้อยเมตรด้านหน้านะครับ ก็ติดน้ำแม่กลองเลยอย่างที่บอกนะครับมานั่งแวะพักแวะผ่อน นะครับ นั่ง แปลนเกี่ยวกับเรื่องของงานหรือว่านั่งทำสมาธินั่งนึกนั่งคิดอะไรดีๆในวัน สงบเงียบๆอย่างวันเสาร์อาทิตย์ได้ดีเลยทีเดียว นะครับตรงนี้ แปลนก่อนนะครับบรรยากาศก็ กึ่งครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ก็ยังมีแดดสลัวสลัวออกมานะครับบางช่วงเวลา นี่ครับผมเดินมาริมน้ำแม่กลองละตรงที่ติดกับบริเวณวัดนะครับ ตรงทะลุไปทางฝั่งนู้นอีกประมาณ ห้าหก โลนะครับ ก็จะเป็นคาเฟ่ชื่อดังชื่อชื่อว่าธาราคอฟฟี่ นะครับแล้วก็มีบริษัทเกี่ยวกับผลิตน้ำมะพร้าวหรือว่าผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะพร้าวชื่อดังชื่อไทยโคโคนัทด้วยนะฮะ วัดนี้อยู่ที่ตำบลหนองนากลางอำเภอเมืองราชบุรีนะฮะอย่างที่บอกไปนี่ครับริมน้ำแม่กลองครับคุณผู้ชม แปลให้เห็นสักนิดนึง ขออภัยนะครับเมื่อกี้ผมกล่าวผิดนะครับอยู่ตำบลหลุมดินครับผม ก็ติดกับตำบลหนองนากลางนะครับอำเภอเมืองราชบุรีเช่นเดียวกัน นี่ครับ ผมว่าวันลอยกระทงนี่ท่าน้ำตรงนี้นี่น่าจะได้บรรยากาศที่ดีทีเดียวแล้วก็บริเวณตัววัดนี่ก็ รองรับทั้งคนศรัทธาญาติโยมนะครับที่มาแวะเที่ยว แวะสักการะนะครับ ได้เยอะเลยทีเดียว จัดงานรื่นเริงหรือว่างานเกี่ยวกับงานวัดงานโบราณอะไรเงี้ยนะฮะ ก็น่าจะได้ดีเช่นกันเพราะดูสิครับอาณาบริเวณกว้างเลย นะครับ อ่าวันนี้ก็คลิปใหม่ของ Smart Thai Life นะครับวัดหลุมดินจังหวัดราชบุรีครับฝากไว้ด้วยครับ